จัดต่อไม่รอแล้วนะครับโอ้โหสิงโตน้ำมันครามเชลซีนะครับบรรลุข้อตกลงคว้าตัวคาริดูคูลิบารีเสริมแนวรับ หลังจากที่เมื่อคืนช่วงดึกๆบ้านเรานะโอ้โหเชลซีได้เปิดตัวราฮิมสเตอร์ลิงเป็นที่เรียบร้อยขณะเดียวกันนะก็มีข่าวดีอีกหนึ่งข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะผมรายงานบอกว่าเชลซีนะได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวคาริดูคูลิบารีจากนาโปลีเป็นที่เรียบร้อยและพร้อมเดินหน้าล่า2กองหลังต่อเนื่องทันทีสื่อดังหลายสำนักนำรายงานตรงกันนะบอกว่าเชลซีได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวคาริดูคูลิบารีนะกองหลังวัย31ปีจากนาโปลีมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เชลซีนะกำลังมองหากองหลังเข้ามาทดแทนอันโตนิโอ รูดิเกอร์แล้วก็อันเดรส คริสเตนเซนนะที่อำลาทีมไปแต่ดูเหมือนว่าในที่สุดนะพวกเขาจะได้เซนเตอร์แบ็กรายแรกมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยดีลดังกล่าวนะครับตกลงกันที่40ล้านยูโรนะพร้อมกับเซ็นสัญญานะโอ้โหยาวถึง4ปีนะครับรับค่าเหนื่อยที่10ล้านยูโรต่อปีและจะเดินทางไปตรวจร่างกายแล้วก็สมทบกับเพื่อนร่วมทีมที่สหรัฐอเมริกาซึ่งนอกจากนี้เองนะฟาบริซิโอโรมาโน่นะยังเผยอีกนะครับบอกว่าเชลซีกำลังทำงานอย่างหนักในการคว้าตัวนาธานอาเก้กองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมถึงเพสเตโนคิมเบมเบ้จากปารีสแซงต์แชร์กแมงมาร่วมทีมส่วนทางด้านของมัสไตเดลิกที่มีข่าวกับเชลซีมาโดยตลอดก็ใกล้แล้วนะครับที่จะย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกเต็มที่ด้วยเช่นกัน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่พีหน้าครับสวัสดีครับ